สวัสดีค่ะ วันนี้พามา ดูหน่อไม้ค่ะ มีแค่สองลำนะคะ เอาไว้ หน่อไม้ออกเพียบเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูนะคะ นี่หน่อหนึ่ง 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 แล้วอีกทางนู้นด้วย กำลังโผล่เต็มเลย นี่อีกหน่อ อีกหน่อหนึ่ง แกงหน่อไม้ดีไหมวันนี้ รอบๆกำลังขึ้น อันเล็กๆก็มี นี่ค่ะกำลังขึ้น เอาไว้แค่สองลำนะคะ เอาไว้แค่สองลำ นี่ก็กำลังจะโผล่ อุ๊ย นี่ก็โผล่ อืม อันนี้หน่อใหญ่แล้ว เยอะเลยค่ะ เอาไว้แค่สองลำ ออกเพียบเลย พวกนี้ตัดหมดแล้ว เขาก็ยังจะขึ้นอยู่นะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ก็กำลังจะขึ้น กินแกงหน่อไม้ดีไหมวันนี้ เยอะเลย ออกตลอดนะคะ ออกตลอด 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 เพราะว่าไผ่ ไผ่เนี่ยหนูต้องรดน้ำ หน้าแล้งก็กิน ตงลืมแล้ง หรือเขาเรียกว่ากิมซุงเนาะ เรียกถูกหรือเปล่า <laughs> เรียกถูกหรือเปล่าเนาะ คุ้มค่ะ คุ้ม กอเดียวค่ะ แต่ว่าเอาไว้สองลำ ก็ยังได้กินอยู่ เอาไว้ประมาณสี่ลำห้าลำ มัน มันใบมันร่วง มัน รกค่ะ ก็เลยวันนี้ก็พามาหาหน่อไม้ที่บ้านดีกว่า อืม หน่อนี้ สับได้แล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ และมาชมนะคะ ปลูกไว้ในบ้าน อุ้ยนี่ กำลังโผล่อีกแล้ว เนี่ย เยอะแยะเลย ทีนี้ก็ จะเป็นเห็ด ต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็อีกไม่นานเห็ดปวกก็จะออก ตอนนี้เรา ดูหน่อไม้แต่ยังไม่ดูนะ เดี๋ยวจะไปดูจอมปลวกอยู่นะคะ ที่เขาเคยออก เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปด ถ้าฝนตกบ่อยๆ อ่า ตลอดตลอดติดต่อกันก็เห็ดปวกดอกใหญ่ๆจะออกนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจัดการหน่อไม้ สวัสดีค่ะ